เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ ก็มืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญเพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวธรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยววันนี้จะพูดถึงเรื่อง ทางเจ็ดสาย ที่ พระเดชพระคุณครูบาคำแสนคุณาลังกาโร ท่านสอนไว้ เขาเรียกปฏิปทามัคโคคือทางปฏิบัติ ของจิตใจที่มนุษย์จะพึงมีเป็นทางบุญทางบาป แบ่งออกเป็นเจ็ดสายครับ คือหนึ่ง ทางไปที่ร้อน มีร้อนมากร้อนน้อย ทางเส้นนี้ได้แก่โทสะครับความโกรธความโมโห สองทางไปเป็นเปรตอสุรกายสัมภเวสี อันนี้ได้แก่ความโลภ ทางที่สามคือทางไปเป็นเดรัจฉาน ได้แก่โมหะคือความโง่เขลา ทางที่สี่ทางไปเป็นมนุษย์ ได้แก่การรักษาศีลห้าศีลแปด แล้วก็กุศลกรรมบทสิบ ทางที่ห้าทางไปที่เย็น ได้แก่มหากุศลแปด ทางที่หกทางไปสู่พรหมโลก ได้แก่สมถกรรมฐานและทางที่เจ็ด ทางไปนิพพานได้แก่วิปัสสนากรรมฐานครับ หลวงปู่คำแสนท่านอธิบายไว้ว่า ทางที่หนึ่งทางไปที่ร้อนเนี่ย เป็นห้วงอบายห้วงหายนะ ปราศจากความสุขมีแต่ความทุกขเวทนา ทางไปทางนี้ทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดที่ ที่ใหญ่มีเก้าที่นอกนั้นเป็นที่ร้อนปานกลาง ที่ลึกที่สุดก็มีหลายที่ คนตกที่ร้อนอยู่ในอบายส่วนใหญ่เป็นคนมีโทสะ เป็นคนขี้โมโห เป็นคนที่มีความเกลียดชังฝังจิตฝังใจ เป็นคนที่ทำผิดศีลผิดธรรมมาก เห็นคนไปวัดไปวาก็โกรธล้อเลียนเขาบ้าง แล้วโดยเฉพาะผิดศีลข้อหนึ่งซึ่งเป็นศีลใหญ่คือฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ด่าชีตีพราหมณ์ นอกจากเป็นคนไม่เข้าวัดเข้าวาแล้วก็ยังติฉินนินทาคนที่เขาเข้าวัดอีก ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษใดๆทั้งสิ้น อันนี้เป็นทางสายที่หนึ่ง ทางสายที่สองไปเป็นเปรตอสุรกายสัมภเวสี ได้แก่ทางแห่งความโลภ มีความโลภอยู่ในจิตใจ โลภเงินโลภทองโลภเงินของวัดวาของสงฆ์ โลภเอาที่ดินของคนอื่นมาเป็นของตัว ใช้เล่ห์เพทุบายกลวิธีต่างๆนานา เพื่อที่จะได้ของของคนอื่น มาเป็นของตัว พวกนี้เมื่อสิ้นบุญจากโลกมนุษย์ก็จะไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ซึ่งพวกนี้จะต้องอาศัยบุญกุศลของคนในโลกมนุษย์ทำบุญทำทานให้ในการดำรงความเป็นสภาวะเปรต แต่เมื่อไม่มีใครทำบุญทำทานให้ก็กลายเป็นผีหลอกหลอนชาวบ้าน ทางที่สามคือทางไปเดรัจฉาน เดรัจฉานคือสัตว์ซึ่งมีมากในโลกมนุษย์เช่นช้างม้าวัวควายหมูเป็ดไก่นกหนูปูปลา สัตว์เหล่านี้ เบื้องบนไม่มี คนพวกนี้เมื่อมีชีวิตอยู่ก็เต็มไปด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา ใครสอนอะไรก็ไม่จำไม่ทำ พระเทศก็ไม่ฟัง เป็นลักษณะของคนโง่เขลาเบาปัญญาเมื่อตายไปก็ไปสู่เส้นทางสายนี้ทางแห่งความโง่เขลาก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่รู้เรื่องรู้ราว ต่อไปทางไปเป็นมนุษย์ มนุษย์เรานี้คือผู้ที่มีใจสูงถึงจะเป็นมนุษย์ได้เป็นเหล่ากอของผู้รู้ เป็นความหมายของครูบา ใครที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ในโลกนี้ได้ก็เพราะได้ทำศีลธรรมมาในอดีตชาติแล้ว และคนที่จะมีหนทางเป็นมนุษย์ชาตินี้และชาติหน้าก็เพราะคนคนนั้นได้ถือศีลห้าศีลแปดศีลสิบกุศลกรรมบท จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์มีอาการครบสามสิบสอง เพราะได้กินศีลกินทานเต็มที่แล้วจึงได้เกิดมาครบบริบูรณ์ ถ้าใครขาดศีลห้าขาดธรรมก็จะว่าเป็นมนุษย์มนุษย์ไม่เต็ม มนุษย์นี่มีอยู่หลายหมู่ หนึ่งมนุษย์สนิรยโกคือมนุษย์สัตว์นรก ได้แก่มนุษย์ผู้ดุร้ายหยาบคายฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเที่ยวจี้ปล้นเขาเอาทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง คนพวกนี้เป็นมนุษย์แต่ชื่อแต่ความประพฤติกายวาจาใจเลวทรามต่ำช้าเหมือนสัตว์นรก เรียกว่ามนุษย์สนิรยโก สองมนุษย์สเปโตคือมนุษย์เปรต มนุษย์เปรตพวกนี้ มากไปด้วยตัณหามีความโลภอยู่ในใจโลภเอาของคนอื่นมาด้วยกลเม็ดไม่ซื่อไม่ใสไม่ตรง แล้วก็ยังมีเปรตระดับต่ำอีกนะคือเมื่อไม่ให้ก็ลักขโมยตีชิงวิ่งราว ทำร้ายเจ้าของทรัพย์ให้ได้รับบาดเจ็บพิการหรือตายไป ต่อไปมนุษย์ติรฉาโนคือสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์เช่นนี้ในโลกมนุษย์มีมากเป็นคนขวางศีลขวางธรรมเป็นคนรู้มากเอาเปรียบคนอื่นไม่รู้จักบาปบุญอะไร ดื่มเหล้าเมาเหล้าเป็นประจำเป็นคนหลงคนมืด มีชีวิตอยู่ไปวันๆไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับสังคม มืดมาแล้วก็มืดไป ชอบทำอะไรขวางผิดทำนองคลองธรรม ประเภทที่สี่มนุษย์ภูโตคือมนุษย์ปกติ มนุษย์ปกติก็คือมนุษย์เราดีๆเนี่ยได้แก่บุคคลเกิดมาเป็นคนแล้วมีอาการครบสามสิบสอง รักษาศีลห้าศีลแปดไม่ได้ขาดไม่ประมาท มันไปวัดเข้าหาครูบาอาจารย์หาพระหาเจ้ามีศีลธรรมประจำตัว คนพวกนี้สมัยครูบา ท่านอยู่เนี่ยก็ได้พบได้เห็นหลายคน เมื่อมาทำบุญกับครูบาครูบาก็อนุโมทนาให้ทุกคน ต่อไปมนุษย์เทโว มนุษย์เทวดา มนุษย์เทวดาได้แก่มนุษย์ผู้ทรงไว้ซึ่งศีลห้าศีลแปดเข้าใจประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นอย่างดี มีคุณสมบัติประกอบไปด้วยเทวธรรมเจ็ดประการคือ หนึ่ง บำรุงเลี้ยงบิดามารดา สอง ประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล สาม ไม่ติฉินนินทาผู้อื่นในทางร้าย สี่ พูดจาสุภาพดีอ่อนหวาน ห้า ไม่มีความตระหนี่ถี่เหนียวในทางที่ถูกที่ควร หก รักษาสัจจะไม่เป็นคนมักโกรธมักเกลียด เจ็ด เกรงกลัวต่อบาปอกุศลนี่คือมนุษย์เทวดา ต่อไปทางไปที่เย็น ทางไปเส้นนี้ก็คือเอามหากุศลแปดเข้าไว้ในใจทำให้ไปสู่ที่เย็นได้ เป็นที่อยู่ของคนมีอารมณ์ดีแล้วก็เย็นมีผิวพรรณวรรณะดี ทางที่จะนำไปสู่ที่เย็นได้คือมหากุศลแปดประการคือ หนึ่ง เวลาทำบุญมีความดีใจ ปรารถนานิพพาน มีผู้ชักชวนไปทำบุญ สอง เวลาทำบุญมีความดีใจปรารถนานิพพานแล้วทำบุญเอง สาม เวลาทำบุญมีใจเฉยๆปรารถนานิพพานทำบุญเอง สี่ เวลาทำบุญมีใจเฉยๆปรารถนานิพพานแต่ว่าต้องมีผู้ชักชวนไปทำบุญ ห้า เวลาทำบุญมีความดีใจ ไม่ได้ปรารถนานิพพาน ทำบุญเอง หก เวลาทำบุญมีความดีใจไม่ได้ปรารถนานิพพานแต่ว่ามีผู้ชักชวนไปทำบุญก็ไป เจ็ด เวลาทำบุญมีใจเฉยๆไม่ปรารถนานิพพาน ทำบุญคนเดียว แปด เวลาทำบุญมีใจเฉยๆไม่ปรารถนานิพพาน มีผู้ชักชวนถึงไปทำอันนี้เป็นหนทางไปสู่ที่เย็น ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ต่อไปทางไปพรหมโลก ทางเส้นนี้ได้แก่มนุษย์เราอาศัยประพฤติปฏิบัติสมถกรรมฐาน เป็น ที่พึ่งไม่ว่าจะกำหนดพุทโธธัมโม หรือว่าสัมมาอรหังเอาเป็นอารมณ์ ต่อไปทางไปสู่นิพพานใครจะเดินทางนี้ไปได้จะต้องเอากายวาจาใจน้อมสู่วิปัสสนากรรมฐาน นะ นั่นก็คือทางเจ็ดสายครับ ทางเจ็ดสายที่ ครูบา คำแสนคุณาลังกาโร ท่านบอกไว้ ที่นี้พูดถึงทางเจ็ดสายเนี่ยมันจะเริ่มต้นขึ้นมา จากจุดเดียวกันก็คือ เกิดจากความตาย คนเราเกิดมาทุกคนย่อมเที่ยงแท้แน่นอนครับที่จะต้องตายไปลูกเดียวไม่มีใครเกิดมาเพื่อจะอยู่ค้ำฟ้า เมื่อเกิดมามีชีวิต ก็ตกเป็นนักโทษของพญามัจจุราช ที่เขาคอยจ้องจะลากเอาตัวไปประหารไม่รู้ว่าจะเอาตัวไปประหารเมื่อไหร่ การประหารชีวิตมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งประหารให้ดับชีพโดยวิธีตายโหง เช่นบรรดาในถูกยิงตายถูกแทงตายถูกรถชนตายถูกสัตว์ร้ายฆ่าตายจมน้ำตาย ตกจากที่สูงตายฟ้าผ่าตายเป็นต้น อันนี้ เป็นวิธีตายโหง สองประหารให้ดับชีพโดยวิธีตายธรรมดาเป็นต้นว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บ เจ็บปวดรวดร้าวไปทั่วตัว ร้องครวญร้องครางจนขาดใจตายหรือเจ็บป่วยด้วยโรคภัยนานับประการ แล้วในที่สุดก็ตาย ชีวิตคนเราเปรียบเหมือนคนตาบอดพลัดตกลงมาจากยอดไม้ ไม่มีทางจะรู้จะเห็นว่าร่างกายของตัวจะหล่นลงกระแทกพื้นคอหักกระดูกแหลกเมื่อไหร่ รู้อย่างเดียวว่าเราตายแน่ไม่มีใครช่วยไว้ได้ พอเราเกิดลืมตาขึ้นมาดูโลกก็เรียกว่าเริ่มพลัดตกลงสู่ความตายไปเรื่อยๆแล้ว วันคืนเดือนปีที่ล่วงไปก็หมายถึงว่าตัวเรากำลังลอยลิ่วลิ่วลงมาหาความตายเหมือนคนตาบอดตกลงมาจากยอดไม้อย่างไรก็อย่างนั้น เมื่อตายไปแล้วไม่ใช่หมดทุกข์หมดเรื่องหมดราวหมดเจ้าหนี้เจ้าสิน ตราบใดที่คนเรายังมีกิเลสตัณหาอุปาทานอยู่เต็มจิตวิญญาณเมื่อตายแล้วก็ยังต้องเวียนเกิดเวียนตาย อยู่ในห้วงสังสารวัฏไม่มีสิ้นสุดเพื่อใช้เวรใช้กรรมไปตามภพภูมิต่างๆ คนเราก่อนจะตายเนี่ยจะต้องเกิดอารมณ์คือสิ่งที่ จิตเข้าไปเกี่ยวข้องยึดถือซะก่อน อารมณ์ที่ว่าเนี่ยจะเป็นเหมือนกับมัคคุเทศก์ชี้ทางบอกให้ผู้ที่จะตายได้รู้ล่วงหน้าว่าเราจะไปเกิดในโลกไหนภพภูมิไหน หรือว่าจะได้กลับมาเกิดในโลกมนุษย์นี้อีก ก่อนที่คนเราจะตายเนี่ยต้องเกิดอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างนี้ครับ คือหนึ่งกันมารมณ์ ได้แก่กรรมที่คนเราได้ทำไว้ตั้งแต่วันก่อนๆเดือนก่อนปีก่อนย้อนหลังไปผุดวาบขึ้นในจิตใจให้คนเรานึกถึงมาได้อย่างกระทันหันในขณะที่กำลังร่อแร่ขั้นโคม่าจะตายอยู่รอมาร่อแล้ว คนใกล้จะตายนี้ถ้าเป็นคนใจคอโหดเหี้ยมดุร้าย เคยสังหารผลาญชีวิตมนุษย์สัตว์ทำบาปกรรมไว้ก่อนภาพชั่วร้ายนี้ก็จะปรากฏให้เห็นทางใจ หรือว่ามโนทวารเป็นภาพชัดเจน เหมือนกับ ความฝันอันจริงจังหรือคล้ายหนังเห็นได้เนี่ยแบบนั้น ยกตัวอย่างเช่นเคยฆ่าคนเคยฆ่าสัตว์ใหญ่น้อยเคยเตะถีบด่าว่าพ่อแม่ เคยเสพสุรายาเมาฝิ่นเฮโรอีนลักขโมยปล้นฆ่า เคยบ้ากามผิดลูกผิดเมียเขาเคยโกหกหลอกลวงเขา การกระทำเหล่านี้จะมาปรากฏเป็นภาพทางใจให้เห็นชัดแจ๋วอ่า เป็นภาพที่เที่ยงตรงแม่นยำจะกระทบกระเทือนใจคนใกล้ตายอย่างรุนแรงทำให้จิตใจเศร้าสลดเสียใจเกิดความสำนึกผิดเป็นบาปทางใจอ่า แล้วก็เมื่อดับจิตตายลงหรือว่าวิญญาณให้ขันธ์ห้าดับลงแล้ว ก็เกิดการสืบต่อ จิตวิญญาณที่เกิดใหม่ก็น้อมนำภาพทางใจบันดาลให้ไปเกิดในทุคติภูมิ เช่นแดนนรกเป็นต้น แต่ถ้าหากว่าก่อนจะตายเป็นผู้เคยทำกุศลกรรมอันดีงามไว้มากเมื่อขณะใกล้จะหมดสิ้นลมหายใจ ก็จะปรากฏเป็นภาพสิ่งที่ดีงามต่างๆให้เห็นชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นเคยบริจาคทานข้าวของเงินทองให้เพื่อนมนุษย์ เคยทำบุญสุนทานที่วัดวาอารามเคยบริจาคทรัพย์สมทบทุนสร้างสาธารณประโยชน์ เคยขุดสระน้ำสร้างศาลาการประเรียนสร้างโบสถ์วิหารสร้างสะพาน เคยรักษาศีลห้าศีลแปด เคยช่วยเหลือมนุษย์และสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากเคยปล่อยนกปลากบเขียด ภาพเหล่านี้จะมาปรากฏให้เห็นในมรณาสันนวิถีคือวิถีจิตที่ใกล้จะตาย ก็จะทำให้เกิดอารมณ์จิตที่ชุ่มชื่นเบิกบานปิติอิ่มใจ เมื่อจิตหรือว่าวิญญาณในขันธ์ห้าดับลงแล้ว จิตก็จะน้อมนำเอาสิ่งที่ดีงามไปเกิดใหม่ในสุคติภูมิอันเป็นภูมิมนุษย์และสวรรค์ อันนี้เรียกว่ากันมารมณ์ กันมารมณ์นี้ผู้ที่กำลังจะขาดใจตายเนี่ยเขาเห็นได้คนเดียวเท่านั้นคนอื่นไม่รู้ไม่เห็นด้วย อ่า ทีนี้ ข้อที่สอง อย่างที่สองที่จะเห็นคือกรรมนิมิตารมณ์ จะเห็นอะไร เห็นภาพของอุปกรณ์ในการประกอบกรรมการกระทำต่างๆในอดีตปรากฏใน เป็นภาพให้เห็น ยกตัวอย่างเคยฆ่ามนุษย์เคยฆ่าสัตว์ให้ตายไปภาพของอุปกรณ์ในการฆ่าเป็นต้นว่ามีดดาบแหลนหลาปืนจะมาปรากฏให้เห็น อันนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์ไม่ใช่เหตุการณ์ หรือถ้าหากว่าเคยทำบุญสุนทานไว้ในอดีตก็จะมีภาพข้าวปลาอาหาร ถ้วยโถโอชามถาดเงินถาดทองใส่ข้าวของมาปรากฏเป็นภาพไปเห็นแจ๋วในมโนทวาร ถ้าเคยไปทอดผ้าป่าไปทอดกฐิน ภาพก็จะปรากฏให้เห็นเครื่องผ้าป่าและเครื่องกฐินทุกอย่าง แต่ถ้าเคยทำบาปทำชั่วเป็นต้นว่าชนไก่ชนวัวชนควายกัดปลา เล่นการพนันฉ้อโกงทำหลักฐานเท็จเลือกสวนไร่นารุกที่วัดอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่ ภาพอุปกรณ์ต่างๆก็จะปรากฏขึ้นจากขุมลึกของจิตใจให้เห็นนะแล้วภาพเหล่านี้จะยึดหน่วงไว้ให้เป็นอารมณ์ เป็นกรรมวิบาก เกิดจากกิเลสตัณหาอุปาทานเมื่อดับจิตตายไปแล้ว ก็ไปอบายภูมิ นะ อันนี้เป็นกรรมนิมิตารมณ์ ต่อไป อย่างที่สามคือคตินิมิตารมณ์หมายถึงนิมิตหรือว่าเครื่องหมายต่างๆที่ชี้บอกถึงจุดหมายปลายทาง ของภพภูมิที่เราจะไปเกิดหลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ยจะปรากฏขึ้น ถ้าจะได้ไปเกิดในนรกตอนใกล้จะตายจะเห็นเป็นภาพเปลวไฟร้อนแรงโชติช่วง เห็นหม้อเหล็กเผาไฟแดงเห็นต้นงิ้วใหญ่มีหนามเหล็กแหลมเห็นฝูงผีปีศาจรูปร่างหน้าตาแปลกๆพิลึกพิลั่นน่ากลัว เห็นยมทูตรูปร่างเหมือนยักษ์วัดแจ้งหน้าตาดุร้าย อ่าหรือว่าเห็นหอกเหล็กโตเท่าลำตาลพุ่งมาจะเสียบอก บางทีก็เห็นเป็นฝูงแร้งกาสุนัขกำลังแห่มาจะรุมกัดกินเลือดเนื้อ บางคนก็เห็นเป็นคนแต่งตัวสีแดงมาฉุดกระชากลากเอาตัวไปเป็นต้น ภาพเหล่านี้ผู้ที่กำลังจะขาดใจตายเนี่ยย่อมเห็นได้ชัดแจ๋ว จะทำให้เขาตกใจสะดุ้งกลัวตัวสั่นถ้าร้องได้ก็จะร้องโวยวายขึ้น ให้คนทั้งหลายช่วยก็เป็นที่น่าเวทนา นิมิตอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นก็บ่งชี้ได้เลยว่าผู้กำลังจะตายต้องไปเกิดในแดนนรกแน่ๆแล้วถ้าจะไปเกิดเป็นเปรตอสุรกาย ตอนใกล้จะตายย่อมเห็นเครื่องหมายเป็นภาพหุบเขาอันสลัวหมอกมัวเยือกเย็นน่ากลัว หรือเป็นภาพคูหาเถื่อนถ้ำมืดมิดวังเวง หรือเป็นภาพข้าวลีบแกลบกองอยู่มากมายก่อให้เกิดความรู้สึกอ่อนเพลียหิวโหยอาหารแล้วก็กระหายน้ำบางทีก็เห็นเป็นกองน้ำเลือด น้ำหนองเหม็นเน่าหน้าสะอิดสะเอียน หรือเห็นภาพเปรตอสุรกาย ร่างสูงใหญ่เทียมฟ้าเนื้อตัวสกปรกรุงรังกินน้ำเลือดน้ำหนองเน่าเหม็นน่าเกลียดน่ากลัว นิมิตเครื่องหมายภาพที่เห็นเหล่านี้จะปรากฏ เป็นเครื่องชี้บอกว่าผู้ที่กำลังจะหมดลมหายใจตายไปจะต้องไปเกิดเป็นเปรตอสุรกาย ถ้าจะไปเป็นเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะเห็นภาพเป็นทุ่งหญ้ากว้างป่าไม้เชิงเขาชายน้ำกอไผ่ ขุนเขาหน้าเที่ยวหากินหญ้ากินใบไม้ หมอกินอิ่มแล้วก็นอนเกลือกกลิ้งเล่นตามทุ่งหญ้าตามป่าดง หรือไม่ก็เห็นภาพสัตว์ต่างๆมาปรากฏเยื้องกลายเสือช้างกระทิงมหิงสาวัวควายเก้งกวาง สารพัดสัตว์ ถ้าภาพเดรัจฉานชาติต่างๆเหล่านี้ปรากฏขึ้นในมโนทวารก็รับรองว่าได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานโดยไม่ต้องสงสัย แต่ถ้าจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกภาพคติเครื่องหมายที่ปรากฏทางใจจนใกล้จะดับจิตนั้นจะมีลักษณะเป็นภาพก้อนเนื้อแดงๆเล็กๆในท้องแม่ เห็นชัดอย่างนี้หลังจากตายแล้วต้องได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแน่นอน แต่ถ้าจะได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาอยู่ในสวรรค์ คตินิมิตเครื่องหมายที่จะมาปรากฏในมโนทวารตอนใกล้จะตายก็จะเห็นเป็นภาพปราสาทราชวังใหญ่โตสวยงาม มหัศจรรย์กว่าที่เคยเห็นปราสาทราชวังในเมืองมนุษย์มาก บางทีก็เห็นเป็นภาพต้นกัลปพฤกษ์เห็นเทพบุตรเทพธิดารูปร่างหน้าตาสวยงามเที่ยวขับระบำรำฟ้อนอยู่ในสวนสวรรค์ ภาพเหล่านี้จะปรากฏในมโนทวาร ชัด ชัดเจนมาก ผู้ที่กำลังจะขาดใจตายร่อแร่ถึงอาการโคม่าก็กลับมีอาการยิ้มย่องผ่องใสจิตใจชื่นบาน จนทำให้พวกญาติพี่น้องที่นั่งห้อมล้อมรอดูใจก็พากันแปลกใจไปตามกัน ทีนี้ก็ได้รู้ชัดแล้วว่าถ้าหากว่าคนที่ทำดีมาก็ต้องเห็นภาพดีคนทำชั่วมาก็จะต้องเห็นภาพชั่วแล้วก็จะต้องไปสู่ที่ชั่ว ทีนี้ บางครั้งนี่มันไม่ได้ปรากฏอย่างเดียวเพราะคนบางคนเคยทำทั้งกองบุญกองกุศลแล้วก็เคยได้ทำบาปกรรมไว้ก็มี ก็เรียกว่าบุญก็ทำกรรมชั่วก็สร้าง หรือว่าทำปนกันตามประสาปุถุชนคนมีกิเลส ทีนี้เมื่อถึงคราวจะตายก็มีนิมิตหลายอย่างมาปรากฏให้เห็น มีทั้งนิมิตให้ไปสวรรค์ นิมิตให้ไปอยู่นรก นิมิตให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมันมีหลายอย่างหลายประการ นิมิตหลายอย่างที่มาปรากฏนี่มีหลักอยู่ว่านิมิตที่เกิดทีหลังคือเกิดสุดท้ายนั่นแหละมีกำลังอำนาจมากกว่าจะน้อมนำพาไปเกิดตามคตินิมิต ที่เห็นชัดเจนแจ่มใสทีหลัง ยังมีตัวอย่างจะยกขึ้นมาอ้างให้เห็นคือในการครั้งหนึ่งมีพระภิกษุรูปหนึ่งปรากฏนามในพระพุทธศาสนาว่าพระโสณเถระ ท่านเป็นผู้มีสติปัญญาแกล้วกล้าชำนิชำนาญในพระปรมัตถธรรม รู้อรรถรู้ธรรมสุขุมลุ่มลึก เจริญภาวนาอยู่ที่เชิงเขา ส่วนบิดาของท่านมีอาชีพเป็นนายพรานล่องท่องเที่ยวล่าสัตว์ไปในไพรกว้างพร้อมด้วยฝูงหมาแสนรู้ ออกป่าล่าสัตว์กันทุกวันเป็นอาจิน พระโสนะผู้บุตรก็ห้ามปรามไว้เสมอไม่ให้ล่าสัตว์แต่ตาพรานเฒ่านะมีสันดานหยาบหนาดุร้ายนิยมไพรไม่ยอมเชื่อฟัง แกแอบเข้าป่าล่าสัตว์อยู่เสมอมาหลายปีจนชราภาพลงร่างกายอ่อนแอไม่มีแรงเดินเข้าป่าไม่ไหวแล้ว พระโสนะท่านก็มีจิตเอ็นดูกรุณาแก่บิดาก็บอกกับบิดาว่า โยมพ่อก็แก่ชราแล้วตั้งแต่นี้ไปก็จะเป็นผู้มีความตายเป็นไปในเบื้องหน้าในไม่ช้า เพราะฉะนั้นโยมพ่ออย่าได้ฉิบหายจากสิ่งอันเป็นกุศลเสียเลย จงตั้งหน้ารักษาศีลให้ดีจงบวชเสียเถอะ แต่พรานเฒ่าแกไม่มีศรัทธาอะไร เมื่อได้ฟังพระโสนะผู้เป็นบุตรมาบอกกล่าวอย่างนี้ แกก็ตกใจรีบบอกปัดปฏิเสธเป็นพลวันอ้างโน่นอ้างนี่ไม่ยอมเข้าวัดนะ ไม่อยากถือศีลไม่อยากบวช พระโสนะท่านก็ไม่ว่าอะไร อยู่ต่อมาไม่นานพระโสนะท่านก็ไปบอกโยมพ่ออีกให้บวชเป็นพระซะเถอะ แต่พรานเฒ่าก็ปฏิเสธอย่างเคย ท่านพยายามเฝ้าชี้แจงอ้อนวอนด้วยประการต่างๆอยู่นานจนในที่สุดพรานเฒ่าก็ยอมจำใจบวช แต่บวชเพียงเป็นสามเณรเพื่อจะรักษาน้ำใจลูกเท่านั้นเอง จะได้เลื่อมใสในการบวชสักนิดก็ไม่มี พระโสนะท่านก็สอนสามเณรเฒ่าให้รักษาศีลสิบให้เคร่งครัด แต่พอบวชเป็นสามเณรได้เพียงวันเดียวสามเณรเฒ่าก็เกิดอาพาธหนักโรคาพยาธิเบียดเบียนอาการร่อแร่ใกล้จะตายเดินไม่ได้ต้องนอนแซวอยู่บนเตียงหมดแรง แต่ว่าจิตใจเนี่ยไปไหนมาไหนได้ตามเรื่องของจิต แกก็คิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานานึกเสียดายวันเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มไม่ได้ทำบุญสร้างกุศลอะไรเอาไว้เลยเอาแต่ทำบาป ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ถือเป็นเกมกีฬาอันสนุกสนานมีรสชาติเข้มข้น ขณะที่นึกคิดฟุ้งซ่านเศร้าหมองเสียใจอยู่นี่อาการของโรคก็บีบคั้นอย่างแสนสาหัสเข้าขั้นโคม่า เสร็จแล้วจิตก็รวมตัวสงบโดยอัตโนมัติตามธรรมดาของคนใกล้จะตาย พอจิตรวมสงบก็เกิดนิมิตขึ้นนะ นิมิตที่เกิดขึ้นทางใจนี้เป็นนิมิตชั่วร้ายหรืออกุศลกรรมนิมิต เป็นภาพหมาตัวใหญ่เท่าม้าจำนวนหลายตัววิ่งออกมาจากป่าเชิงเขาส่งเสียงเห่าดังสนั่นหวั่นไหว เข้าล้อมสามเณรเฒ่าไว้รอบด้าน แต่ละตัวก็เห่าคุกคามอ้าปากแดงฉานเห็นเขี้ยวขาวงงทำท่าจะเข้ารุมกัดกินเนื้อ สามเณรเฒ่าอดีตพรานใจบาปหยาบช้า เกิดมาไม่เคยเห็นหมาอะไรตัวใหญ่เท่ากับม้าเทศตกใจกลัวตัวสั่นเกิดเรี่ยวแรงอ้าปากร้องเอะอะโวยวาย ก็เรียกให้พระโสนะที่นั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆให้ช่วยไล่ฝูงหมาทีนะ พระโสนะก็ถามว่าเอ่อโยมพ่อเห็นอะไรอ่ะ เอ้ย เห็นหมาตัวใหญ่ใหญ่ๆมันวิ่งมาเยอะแยะดุร้ายเหลือเกินมันล้อมพ่อไว้มันแยกเขี้ยวเห่ามันจะกัดกินเลือดกินเนื้อข้า เอ้ยท่าน ช่วยไล่ฝูงหมานี่ไปสักทีเถอะ พระโสนะท่านฟังแล้วก็วิตกว่าเอ๊ะ โยมพ่อได้เห็นนิมิตแบบนี้ในมรณาสันนวิถีตอนใกล้จะตาย ชรอยนิโยมพ่อคงลงนรกแน่ ถ้าหากว่าโยมพ่อยังพอมีบุญอยู่บ้างยังไม่ด่วนขาดใจตายไปเสียก่อนนี้เราจะช่วยโยมพ่อด้วยสติปัญญา พอคิดอย่างนี้แล้วก็ตรวจดูอาการก็พบว่าพ่อยังไม่ตายเพียงแต่หมดแรงนอนสลบซบเซาไป กระดิกกระเดี้ยไม่ได้เหมือนคนไข้เข้าขั้นตรีทูต ใกล้จะตายแต่ยังไม่ตาย พระโสนะก็ลุกออกมาข้างนอก ออกคำสั่งให้บรรดาสามเณรทั้งหลาย ไปช่วยกันเก็บดอกไม้ต่างๆมาเป็นเครื่องลาดประดับเครื่องบุพชาติสักการะบูชา ที่ลานพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ให้สวยงาม พอเหล่าสามเณรช่วยกันประดับดอกไม้เรียบร้อยพระโสนะท่านก็ขอแรงอีกครั้ง ให้เณรช่วยกันหามสามเณรเฒ่า โยมพ่อของท่านออกมาจากห้องมายังที่โล่งลานพระเจดีย์ ตอนนี้เองสามเณรเฒ่าก็ลืมตาขึ้น พระโสนะก็ชี้ให้ดูดอกไม้นานาพันธุ์สีสวยที่ตั้งประดับอยู่ โยมพ่อเห็นดอกไม้สวยงามเหล่านั้นแล้วใช่ไหม เออเห็นแล้วโอ้ยสวยจัง โยมพ่อจงทำใจให้เลื่อมใสพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์เถอะ ดอกไม้สวยๆเหล่านี้เป็นของโยมพ่อ ที่เขาเอาหามาก็เพื่อให้โยมพ่อได้ทำสักการะพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ โยมพ่อพอใจไหม สามเณรเฒ่าก็บอกว่าพอใจ พระโสนะก็บอกว่าต่อไปนี้โยมพ่อตั้งใจให้ดี พระโสนะท่านก็บอกว่าให้โยมพ่อว่าในใจตามไป ต่อไปนี้โยมพ่อตั้งใจให้ดี ภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เครื่องสักการะบูชาเหล่านี้ ข้าพระองค์ขอน้อมถวายอุทิศแด่พระองค์เครื่องสักการะบูชาอันเป็นทุกขตะบรรณาการบรรณาการของคนยากนี้เป็นของข้าพระองค์ขอน้อมถวายกระทำสักการะบูชาแก่พระองค์ สามเณรเฒ่าก็เกิดเรี่ยวแรงขึ้นมาอย่างประหลาดยกมือพนมว่าตามถ้อยคำที่ พระโสนะสอนอยู่ในใจเพราะว่าไข้มันหนักพูดไม่ได้แต่ในใจก็ชุ่มชื่นขึ้นมา พอบูชาเสร็จก็หลับตาลง เสร็จแล้วนิมิตนิมิตข้างไฟเทวโลกก็พลันบังเกิดขึ้นอ่าเป็นภาพวิมานทิพย์สวนนันทวัน ในชั้นดาวดึงส์เมื่อภาพเลือนหายไปก็มีภาพใหม่ปรากฏขึ้นเป็นภาพชาวสวรรค์นางเทพอัปสรสวยๆงามๆเข้ามาแวดล้อมอยู่โดยรอบ สามเณรเฒ่าก็ชื่นชอบเกิดเรี่ยวแรง อ่าออกปากขับไล่พระโสนะผู้เป็นบุตรบอกว่าเออเดี๋ยวก่อน ท่านถอยออกไปหน่อย เอาโยมพ่อเห็นอะไรเหรอ ถึงได้มาขับไล่ข้าพเจ้าเนี่ย มีผู้หญิงเป็นเทพอัปสร เขาจะมาเป็นภรรยาของโยมพ่อแล้วก็จะเป็นมารดาของท่านนะสินะ พวกนางอัปสรเขาจะมา รับแล้ว ท่านเป็นพระหลีกทางให้พวกนางหน่อยอย่าให้พวกนางเข้าใกล้ท่านเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า พระโสนะท่านได้ฟังก็ยิ้มรู้แจ้งว่านิมิตฝ่ายสวรรค์มาปรากฏในมโนทวาร ของโยมพ่อนี่โยมพ่อจะต้องไปเกิดในสวงสวรรค์แน่ เสร็จแล้วโยมพ่อก็หลับตาตายไปด้วยใบหน้าอันแจ่มใสชื่นบาน อารมณ์ปฏิสนธิจิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายอันจะบังเกิดขึ้นในขณะใกล้ตายสามอย่างคือกัมมารมณ์กรรมนิมิตตารมณ์และคตินิมิตตารมณ์ ดังที่ได้เล่าให้ฟังมานี้ครับ มันเกิดเกิดแก่สรรพสัตว์ทุกรูปทุกนามไม่มีข้อยกเว้นจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ อารมณ์เหล่านี้ย่อมอุบัติบังเกิดขึ้นอย่างเที่ยงแท้ไม่ต้องสงสัย ไม่ว่าจะตายด้วยอาการอย่างไรก็ตามมันจะต้องเกิดขึ้นก่อนแล้วถึงจะตายถ้าไม่เกิดอารมณ์เหล่านี้ก็ยังไม่ตาย เขาบอกว่าแม้บุคคลที่กำลังเดินไปอย่างไม่รู้ตัวถูกคนย่องมาข้างหลังแอบฟันเอาด้วยดาบอันคมกล้าคอขาดกระเด็น มันเร็วขนาดนั้นอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องปรากฏขึ้นก่อน แล้วถึงจะดับจิตตายไป คนที่กำลังนอนหลับเพลินอยู่ถูกคู่อริย่องมาเอาดาบฟันคอจนศีรษะหลุดออกจากบ่า ก่อนวิญญาณจะออกจากร่างหรือก่อนจะดับจิต ผู้นั้นก็จะต้องเห็นอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเสียก่อนจึงจะมีสิทธิ์ตายไปได้ แม้กระทั่งคนจมน้ำเพราะหมดแรงหรือจมน้ำเพราะว่ายไม่เป็น ก่อนที่จะขาดใจตายในน้ำนั้นอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างนี้ก็จะต้องมาปรากฏให้เห็นเสียก่อนเช่นเดียวกันครับ นี่คือเส้นทางไป ของจิตวิญญาณ ก่อนที่ จิตจะดับออกไปจากร่างครับ